เพื่อนกูเล่นไหมเนี่ยตอนเนี้ยคือเพื่อนกูเล่นหรือเปล่ากูยิงใครไม่ได้แล้วเนี่ยกูกระสุนหมดแล้วไอ้เหี้ยใครเนี่ยเอ้ยมึงยิงกูทำไมล่ะ
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยเม็ดเดียวเลยเพื่อน
เอาว่ะเหี้ยเรามาแล้วดิโอ้ my god เชี่ยผมตื่นเต้นมากผมตื่นเต้นจริงกับเกมนี้ขอดูกราฟิกก่อน ขอร้องอย่าปรับ low ไม่มันต้องปรับ low นะเพราะว่ามองไม่เห็นปรับ high แล้วมันปรับมันมองไม่เห็นจริงนะ นี่ไงโห ทุกคนมีให้ปรับ low กันเต็มเลยว่ะเชี่ยนี่แหละสิ่งที่เราต้องการโอเคดีอันนี้ถือว่าดีมาก sharpness สัก55แล้วกันให้55ก่อน World Motion Blur ปิดแม่งเลย Weapon Blur ปิด Camera Shake Amount ปิด Setting แบบ Pro Player ไม่งั้นไม่เห็น snipe บนภูเขา <laughs> ไม่เห็น snipe บนภูเขาอันไหนอะ <laughs> เฮ้ยทุกคนเขาเล่นโหมดไหนกันนะผมซื้อแพ็คที่มันแบบว่าอันเนี้ยทุกคน <laughs> มันอยู่ไหนอะผมอยากได้ skin เนี่ยคือถ้าไม่มี skin เรายิงไม่แรงอะเดี๋ยวประเด็นอะ ไม่เอาอะ เราเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เชี่ย M433 คืออะไรอะทุกคนเฮ้ยมันเฟี้ยวจังอะคือเราสามารถใช้ได้ไหม เฮ้ยโอ้ย mobility ข้างล่างนี่เฟี้ยวนะแต่มันไม่มีให้แต่งปะ นี่เนี่ย โอ้โหไม่มีให้แต่งเลยดิโอ้โหไม่มีอะไรเลย เฮ้ย อันนี้แหละ skin นี่หว่าผมกำลังนึกอยู่ว่าเอ้ยมันแต่งให้แล้วนะเนี่ยดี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  ดูดิมี suppressor ด้วยทุกคน เชี่ยนี่แหละเฮ้ยเฮียโกงเลยโกงแล้วพวกเราอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันแล้วกันเชี่ยโคตรเท่อะแล้วกูกดยังไงเนี่ยอ๋อสตาร์ท เฮ้ยเข้าแล้วเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮียตื่นเต้นว่ะเอ้าอันนี้ไม่ใช่ตัวผมมาดิเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ตัวผม โอ้โหพี่จีนเลย เชียละเชียละเชียละโอ้โหไอ้เฮียมันต้อง toggle นี่ว่ะ อุ้ยภาพแม่งสวยมากอ่ะนี่ปรับ low จริงปะวะ เอาเฮียยิงเพื่อนทำไมอ่ะ เอ้ยเพื่อนช่วยหน่อย ช่วยด้วย ช่วยกูก่อน โอ้โหภาพแม่งแบบ ภาพแม่งสวยจัดเลย นี่อะไรอ่ะ เอ๊ะ <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยมีประโยชน์ใช่ไหม อันนี้อะไรยาหรือเปล่าสัตว์ แล้วกูเนียน <laughs> กูเนียนจัด <laughs> มุมอร่อย <laughs> มุมอร่อย <laughs> ไอ้มุมอร่อยด้วยว่ะ มันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้มุมอร่อยอะมุมอร่อยเราอยู่ตรงไหนวะ เอ้ยมุมอร่อยเราอยู่ตรงไหนอะผมลืมอะโคตรเฟี้ยวอะ เฮ้ย เหี้ยละ โอ้โหเอ้ยแม่งเยอะไปไหนเนี่ยเพื่อนกูเล่นไหมเนี่ยตอนเนี้ยคือเพื่อนกูเล่นหรือเปล่าไอ้ที่พวกนี้แม่งเซียนกันแล้วอะดิคือมึงเล่นกันไม่นอนเลยใช่ไหมกูถามแค่นี้แหละเฮ้ยนี่ไงนี่ไงบ้านในบ้านเนี้ย มุมอร่อยวะทุกคน มุมอร่อยจริง ใครอะ เอ้ากระสุนหมดทำไงอะ เอ้าแพ้เลยโอ้โหมาถึงเกมแรกกูแพ้เลยเอออ่ะไปต่อไปต่อเฮ้ยแล้วทำไมมันลุยกันแล้ววะอย่าเพิ่งยิงเพื่อนอย่าเพิ่งยิง คมตาแตก โอ้ ตากูจะบอดไอ้เหี้ย
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
เฮ้ย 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 ไปเชี่ยยิงกล่องก็แตกแล้วเนี่ย อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้โหแล้วกระสุนกูไม่มีเลยนั่นอะ โหหาย <laughs> ชิบหาย <laughs> กูนอน ไอ้เหี้ยใครเนี่ยเอ้ยมึงยิงกูทำไมล่ะ เอ้า กูเนียนว่ากูตายก่อน กูเนียนจัด เฮ้ยเหี้ยลูกซองแม่งโกงไปวะ เอ้ายิงเพื่อนด้วย เหี้ยวนะ ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดเลยไม่กอดเชี่ยลูกซองว่ะทุกคนทำไมกระสุนมันให้มาน้อยจังวะ <laughs> มันกะไม่ให้เราเล่นเลยเหรอ เก็บ เอ้าไม่มีให้เก็บกระสุนตามคนตายด้วย เล่นแต่ลูกซองก็ได้มั้งเกมเนี้ย ผมว่าเล่นแต่ลูกซองก็ได้ว่ะ เยี่ยในที่สุด number 4ของพวกเราก็มีประโยชน์ <laughs> กูยิงใครไม่ได้แล้วเนี่ยกูกระสุนหมดแล้ว กูโคตรมันอะงานมีดแล้วอะเมื่อกี้จะไปหยิบปืนคนอื่นแล้วเมื่อ <laughs> กี้กำลังจะไปหยิบปืนละ เฮ้ยเกินไปเฮ้ยอันนี้เกินไป เชี่ยใครเนี่ยได้ โดนกูหมดอะ คือเก็บมาแล้วมันมีกระสุนไหมอะมันก็ไม่มีนี่ไอ้พวกนี้มันก็ทรมานเหมือนกันนะมันไม่มีกระสุนนะทุกคน กล่องกระสุนซ้ายมือ ขอดูหน่อยดิเฮ้ยเชี่ย มึงใครเนี่ย ถ้ามาเป็นสปอนก็ไม่แน่อาจจะเข้ามือมากขึ้นอ้าวรออะไรมาดิอยากได้อยู่นะ ให้ผมขับเครื่องบินจริงเหรอ มา เฮ้ยขึ้นดีปะวะไปดีปะวะเอาดีปะวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนทุกคน ทุกคนทุกคนทุกคน ทุกคน <laughs> หาไปอ่ะเนี่ย หาไป โหแล้วคนแม่งเยอะจัดคือกูมาอยู่ ห้อมกลางวงล้อม แล้วหัวเลยเข้าไปที่หัว แล้วเข้าไปที่หัวอีกรอบแล้วเจอคน ลูกซองเข้าไปเจออีกคนนึง ลูกซองเข้าไป มาดิเจออีกคนนึงอ่ะกูเห็นอยู่ตรงเนี้ย มาดิ มาดิสัตว์อ่ะ กูเคลียร์หมดกูเคลียร์หมด เอ้า กูกำลังจะเก็บกระสุนไอ้เหี้ย เข้าไป มันอยู่นี่แหละ ไอ้สัส มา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 ทุกคนเอาใหม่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  เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้าเพื่อนโทษ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแล้วกู มุมเซียนเลยนะ เฮ้ยเฮียอะไรวะนะ มุมเซียนเลย มา อย่างนี้กลายเป็นมุมเซียนเลยนะ โคตรเท่อะ โหเฮียลูกซองมันโคตรแรงอะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเกินไปปะวะ แล้วกูโดดลงไปไง นี่ เอ้ยทำไมมีดมันเบาจังอะ เฮียมันดูมันระวังหลังเลยอะเดี๋ยวกูไปละเอ้ย เฮียลูกซองยังแรงกว่ากูเหลือเชื่อ What ขอดูโปรไฟล์หน่อย63 kill kill death 3.3 โอ้โหไม่เท่าไหร่ เฮ้ยรีบเล่นรีบเล่นดิเฮ้ยนี่ไงมันวิ่งแล้วมันกระโดดได้อะเฮ้ยดูดิอ๋อไม่ใช่หน้าใหม่ด้วยมั้ยมีอยู่แล้วด้วยมั้ย ไหนอะ เดี๋ยว อ๋อกูต้องไปอ๋อกูมาผิดฝั่งไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ไม่เจอใครเลย กูต้องบูแล้วสินะ ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเป็นหมอเฉย เฮ้ยแล้วเอ้าลูกซองกูไปไหนนั่น ปวดหัวว่ะไอ้เหี้ย กูล็อกขาด <laughs> ทุกคนคือคนเรามันจะมานั่งนอนรอตรงนี้เลยเหรอผมถามจริงๆนะ เฮ้ยหยุดดิ อุ้ย แล้วกู headshot พอแล้ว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  พอแล้วพอแล้ว เออเหี้ยน่ากลัวว่ะ เฮ้ยกดผิดไอ้เหี้ย ถึงเวลาหรือยัง เหี้ยตีลังกา มาโว้ย เหี้ยมาดิ เหี้ยปืน support ว่ะ อ๋อถ้าย้ายแบบ คือมันก็เอาปืนเราไปหมดเลยถ้าย้ายปืนอ่ะมันจะย้ายโลไปด้วยทุกคน ไอ้เหี้ยกระสุนอยู่ นี่โคตรมันลูกซอง <laughs> ลูกซองไม่มันสุดแล้วไอ้เหี้ยตอนแล้วมันคือเกมลูกซองนี่หว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยดูมันดักบ้านไอ้สัสได้กูเนตแน่ไอ้เหี้ยโดนกูเนตแน่ โดนกูเนตแน่ บ้านไหนวะ สักลูกหนึ่งอะเอาไป เอาตายหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย มาดิ <laughs> Let's go man กูต้องมาเคลียร์บ้านให้ใหม่อีกเหรอเนี่ย เฮ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นวะ เอาเพื่อนนี่วะ เฮ้ยเรายิงกูทำไมเล่าไอ้เหี้ย เฮ้ย Yes man come on man บ้านกูเอง <laughs> บ้านร้อยศพบ้านร้อยศพทุกคน อยู่แต่บ้านนี้ก็ได้นะ เฮ้ยเสียง ไอ้เหี้ย แม่งมาทีเผยไอ้สัส วิ่งเข้าไป ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบต้มเชี่ยอะไรสัตว์ ชุบหน่อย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  คือกูยิงข้างหลังเพื่อนกูไม่ได้ยิงมึง งงงงงเป็นไก่ตาแตก
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
งงหมดเฮ้ยกู เฮ้ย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  อันนี้ตลกเกินไปละอันนี้ตลกเกินไปผมว่าอันนี้ผมตลกเกินไปนิดนึง ผมไปดีดีกว่าวะ เอาเลย ทำไมไม่ต้องแบบสุดวิ่งสุดวิ่งสุดขวาสุดว่ากูเหนื่อยว่ะ จะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้วกูยังหลงทางอยู่เลยกูเล่นที่อื่นไม่เป็นนอกจากบอมซี ไหนได้สกอร์เท่าไหร่ เฮ้ย73 kill เลยนะเชี่ยเฮ้ยสถิติเราดิบ้าน cigarettes ดิขอร้องเลยนะ อยากแตะ100ได้ปะเพิ่งมาลองแล้วก็แตะ70แล้วถือว่าไวนะ พี่ชวนตี้ผมที
ไหนกูลอง
ทำไมตัวพี่เท่อะพี่แทน
อ้าวไอ้เหี้ยก็มึงให้กูเสียตั้ง2,600กูต้องเท่ดิวะ
ไหนดูซิวันนี้เกม 2,000 บาทให้ประสบการณ์อะไรกับเรา
อุ้ย
2,700เว้ย ซื้อ 2,000
พี่ซื้อ 2,000 อุ้ยไม่คุยด้วยนะพี่ง่า
ตอนแรกกูกะว่าซื้อแบบ2,000แหละแล้วเดี๋ยวเก็บอีก700ไว้เติมเกมกาชาไอ้เหี้ยก้าบอกไม่เล่นด้วยนะเนี่ย
มันเพิ่มได้เหรอ
ซื้อมาปุ๊บผมไปกินมาม่าเลยพี่ว่าไงตื่นมากินมาม่า
อ๋อ
คือเกมต้องได้เล่นอ่ะไม่มีกินไม่เป็นไรอ่ะสภาพแบบคน watch party มาเป็นเดือนอ่ะอยากเล่นเกมอ่ะ
โอ้โห เอ้วพี่กินเฮ้ยก็ใส่เสื้อดำกันหมด
ไอเชี่ย สีตัวละครกูยังเด่นอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ามาพี่
ภาพเกมแม่งโคตรงามเลยวะ
โคตรสวยอะพี่
นานๆทีจะได้มาเล่นเกมอย่างนี้วะ
ผมปรับภาพโลไม่ยังสวยอะพี่ว่าไง
โอ้
พี่กิน
กูเป็นไรอ่ะเป็นลม
<laughs> เป็นไรอะ ผมจะหาคนไม่เจอเลยเนี่ยตอนนี้
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ย
พี่กินล้มเลยเหรอ พี่รอผมแป๊บ
เออเกิดใหม่
พี่มาเกิดกับผมมา
เฮ้ย เออเกิดละ
อ่ะ
สวยกะ
มาเกิดยังมาพี่วิ่งกับผมมา
เกิดละอยู่ข้างๆกะเนี่ยบนตึกเนี้ยมีคนแต่ติ๊กซ้ายพี่อ่ะ
เห็นข้างหน้าปะ โอเคพี่ชิวชิวชิวผมเราเคลียร์ขอบนอกพี่มา
บนซ้ายเราเนี่ย โอเค
มันมีตัวนึงอยู่ผม
พี่ตามกล้าไป พี่ตามกล้าไป
พี่ขวา
สายล้มสายล้มสายล้ม
ผมตายนะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่ล้มอีกแล้วอะไรวะ
<laughs> พี่ล้มอีกแล้วอะไร เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ยทีมช่วยกูด้วยดิ
พี่แทนข้างหน้าพี่บนหัวพี่
ล้มอีกหนึ่ง
โอ้โหมีตัวนึงที่ก็จะเอามายิงไอ้นี่
มาผมมา
ยังไงอยู่ใกล้ป่ะเออกูยิงรถถังดึงไง
เฮ้ยเฮียพี่แป๊บนึงเน็ต
โอ้โหเหลือเชื่อ
เฮ้ย ทำไมกระสุนน้อยอะวะเพื่อน
พี่แทนผมมา
ข้างหลัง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 
พี่กินช่วยหน่อยพี่
ไหนก้า
ไม่รู้พี่
ไปซ้ายก้าซ้ายวิ่งมา
มา
เจ็บมากโอ้โห
เหี้ย
พี่แทน
กระสุนกูเหลือเจ็ดนัดก้าจะไม่เหลือเจ็ดนัดก้า
ทหารทหารทหาร
สวยจัดพี่สวยจัดสวยจัด แป๊บนึงพี่
กระสุนหมดแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าพี่แทนเอ้ยพี่บอกเอ้ยพี่กินโอ้โหเรียกทุกคนเลยเฮีย
เฮ้ยข้างหน้าพี่สามตัว หลังล้มยังกูช่วย
พอเรา
ว้าว
เหี้ย
ล้มยังก้าล้มไหมโอเคกูช่วยกูช่วยเฮ้ยเอา
ทรหดจังวะกู
ตาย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 
ลูกซองก้า
แป๊บนึงนะพี่โอ้โหไม่เยอะจัด
เว้ย
โอเคเกิดใหม่เหอะอย่าไปหวังไอจีนเลยนี่ร่างกายกูเป็นอะไรกูล้มอีกแล้ว
กู ทรหดชิบหาย เพราะว่ามันต้องมีเพื่อนไปกูเดินไปคนเดียวกูตาย
มา
กูดันตลอดเพื่อนแต่กูดันไม่เข้าเพื่อนจากใจเลย
มามา มามาพี่ มาอยู่มาอยู่
มึงเดินไป
ล้มอีกหนึ่ง
ตายตามแล้วพี่ตายตามแล้วมา
ทางยิงรถถัง
ล้มอีกหนึ่งแล้วโอ้นี่กูล้มอีกแล้วมันมีสไนอะไรทุกที่เลยวะ
อะไรอยู่ข้างนอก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 มันอยู่นอกฉากกิน
เกม
ไอ้เหี้ยเอ
ขวาไกลเลยขวาไกลอยู่ขวาไกลเนี่ยยิงไม่อยู่เลยเนี่ยเนี่ย
้ย
มีความสุขกันเลยดิไอ้พวกนั้นนะยืนบนหลังคายิงอยู่ไกลๆอ่ะ
ใช่ครับ ภาพชัดมาก จริงพี่
มีความสุขกันมากเหลือเกิน
สนุกอะไรอ่ะใช่ไหม
เออยืนอยู่ข้างบนชีวิตไม่เอาเลยแล้ว สุขจริงๆ
เหมือนพี่โมโหนะอันเนี้ย
เออโมโหแหละ ไอ้บอยเตรียมตัวมึนหัวเลยเพื่อน
โอเคปะ
เฮ้ยแล้วกูโดนไฟใครปาไฟใส่กู ตาก้ามาดิอุ้ยลูกโซ่โคตรแรงอะก้า
เฮ้ย เออพี่ผมก็เล่นแต่ลูกซองนี่แหละ ไปกินมาเร็วพี่
ตาก้าเจอ แล้วก็
อุ้ยทำไมเสียงมันแบบแปลกๆวะ
เปิดเพลง
I need a fucking medic
ตายเข้ามา โอ้โหแสงมันเยอะจังวะแสงข้างนอก
มาเพื่อน โอ้แม่งยิงกูเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
ล้ม
วุ้ย
แม่งเอฟเฟกต์เยอะชิบหายมองหาอะไรไม่เห็นเลย
ตาไม่
เออ
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยภาพแม่งสวยเกินไอ้สัส
ฮ่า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 
นี่โลแล้วเนี่ย
โอ้โห snipe อีกแล้วกูถอยดีกว่ากูอยู่ไม่ได้
ไอ้เคลียร์
sniper โอ้โหกูหนึ่ง
โดนผมแฟลงจัดโดนกูแฟลงหมด โอ้ยจับ ไอ้เหี้ยตัวดิ้นเลยสัตว์ ไปกินอย่าเพิ่งยิงพี่
ตายปะตายปะ
เฮ้ยขวาเนี่ยขวานี่มันจัดเลยนะเว้ย
เออแต่ขวาเยอะมาก
ตายปะ
เออขวาเนี่ยเมื่อกี้ขวากูไปอยู่ขวาเนี่ย
อ้าวแล้วผมเกิดขวา
มึงกด enter ดิแบบดูแชทดิ
ทำควยอะไรไม่ดันไอ้เหี้ย
โอ้โหหน้ากูเพื่อน
เหี้ยฮาวอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่ขวาเต็มเลย
เฮ้ย
ไอสัตว์ตุนเคมอยกูสาดวิ่งมาตั้งไกล
ใครยิงกูวะ
โหเยอะจัดพี่แดน
ไปดิ
โหขวาไอ้เหี้ยขวา
กูอยู่ขวาเพื่อน
ข้างหน้าพี่แดน
ขวาก้าเนี่ย
เนี่ยมึงเห็นว่าใน minimap อะ
เป็นล้านเลยอะ
ไอ้เหี้ยข้างในตรงศพกูมีกองทัพเออมันนอนเนียนอยู่ไอ้กินดูเพื่อนทางขวาไปหาไอ้ก้า
เออกูวิ่งอยู่
เฮ้ยโอ้โหนอนอยู่ขวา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 นอนอยู่หลังข้างล่าง
มีระบงระเบิดยัดเข้าไป
สวยก้านั่นแหละ
มานี่มานี่ พี่บอย
ล้มหนึ่ง
บ้างหน้ากินบ้างหน้าบ้างหน้า
เออล้มสอง
หน้าเนี่ยไอ้มึงเนี่ย
ขวาขวาก้าหลังถังขยะหลังถังขยะหลังถังขยะ
ในซอย เออตายเหี้ย
ได้ ลูกซองอย่างโกงไอ้เหี้ย
เออลูกโกงมากไอ้บอยไม่ยิงเม็ดเดียวเลยเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยบอยไอ้สัสเลย
เดี๋ยว
โอ้โห
เออชนะเหี้ยเว้ยอะไรไม่รู้
Let's go bro
ไม่มีรถให้ยิงเลยไม่มัน
แล้วพวกผมมันไง
รู้เรื่อง
ไม่มีรถ
เออ มันจริง